ทำงานอยู่2คันช่วงเวลานี้ ท่านเปากับป๋ามนคู่หูรถขุดซานี่ SY 215C ในสังกัดทีมงานฟ้าบันดาล ท่ามกลาง สภาพอากาศแสงแดดจัดจ้าน ลมแรง งานขุดลอก หนองน้ำบ้านดอนมน ตำบลดอนมนสตึกบุรีรัมย์ สาย บุกสายลุย สายโหดอยู่ด้วยกันแล้ว สำหรับฝั่งของท่านเปาขั้นเทพ สภาพรถ เลอะเปื้อน สาดโคลนเหมือนเดิม ฝั่งทิศใต้ของตัวหนองน้ำ ท่านเปาอยู่ล่างป๋ามนด้านบน รับโคลนส่งออก สาดโคลนกันอย่างเดียวครับ ช่วงนี้มีแต่โคลนล้วนๆ เสียงลมน่าจะรบกวนหน่อย ช่วงนี้ก็ลมหนาวพัดมาครับ ดูแลสุขภาพด้วยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน แฟนพันธุ์แท้ทั่วสารทิศ ก็มีทั้งลุยทั้งติดลมปะปนกันไป แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลา ติดก็ดึงกันขึ้นขึ้นก็ลุยต่อ ลุยต่อก็ติดอีก ติดอีกก็ดึงกันขึ้น ดึงกันขึ้นก็ลุยต่ออยู่อย่างเงี้ยทีมงานฟ้าบันดาล แล้วมีแต่โคลนด้วย อ้าว เป็นไรอีกป๋ามน ป๋ามนจอดทำไมเอ่ย <laughs> เป็นยังไงป๋า น็อตล็อกสลักขาด บุ้งกี๋หลวม ก็จะเปลืองหน่อย เอา งัดเข้าไปป๋า งัดเข้าไป นี่สุดพลังเลย น็อตมันไม่อยู่แล้ว มันต้องเหล็กป้องอ้อย ข้ออ้อยอย่างเงี้ย <laughs> ป๋าเจาะเองนี่ก็หมดไปหลายตันนะป๋า
ครับ
เฉพาะเหล็กที่มาคัดสลักเนี่ย
ครับ
<laughs> เอา ป๋ามนเองก็หมดไปครึ่งตันแล้วตั้งแต่มาเนี่ย <laughs> ก็จะเหนื่อยหน่อย บุ้งกี๋หลวมอย่างเงี้ยคนขับจะเหนื่อยหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
อ้าว สู้ๆ นะป๋า
ครับ คลายออก ถ้าไปแล้วมันคลาย
อ๋อ เวลาเราทำงานแล้วมันคลายคืน
ครับ
แล้วมันก็จะหลุดอีก
ครับ ถ้าไม่หลุดก็ขาดไปเลย
<laughs>
ขาด เพราะมันหมดกัน
ครับ อ้าว สู้ๆ สู้ๆ
ครับ สู้
อยู่กับป๋าบันดาลนี่จะถอดใจไม่ได้นะ
ครับ
<laughs> ป๋ามน ก็ยืนกันแทบไม่เห็นแท็กอะข้างล่าง ข้างบนยืนสาดอย่างเดียว ไป ลมแรงครับ ไปก่อนครับ